เจริญพรหลวงพ่อน้อย ใน พ่อน้อยมาแช่เท้านี่ ก่อนมาแช่นี่ได้คิดตั้งสติก่อนมาไหม
โอ้ตั้งใจมาเลยนะไม่ได้ตั้งสติตั้งใจมา
ตั้งใจมาเลยเนาะ
เพื่อมาแช่ทำให้มันคลาย เจ็บคลายปวด ในร่างกายของเราให้มันดีขึ้น
เพราะว่าการทำวิจัยในครั้งนี้นี่มันเกี่ยวโยงถึงกับการเจริญสติด้วย เอาการปฏิบัติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ
อ๋อมันก็มีส่วนนะ
ใช่
ที่เวลามาแช่ปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามีแต่เรื่องวุ่นวายในใจเรามาแช่เนี่ยมันไม่ดีแต่เราถ้าสงบแล้วแช่น้ำร้อนผ่อนคลายแล้วถ้าเราไปกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็ไม่ดีแต่เรามีสติในการแช่ มันดีมาก
ดีขึ้นเนาะ
ดีมากเลย
ก็พอดีอาจารย์ท่านให้ทำวิจัยเนาะหลายๆ
โอ้มาทำวิจัย
เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำสมาธิด้วยเลยต้องหาข้อมูลมา ในการทำวิจัย เกี่ยวกับสมถะ
มันก็เหมือนกับพวกไม่ออกอะที่มาแช่เขาตั้งใจมาเขาก็มีสมาธิแช่
เจริญพร
ในการนวดในการอะไรเขาก็ทำของเขาเองมันก็ผ่อนคลายเขา
เจริญพร
ทุกคนเขาก็พูดว่าดี พอดีปุ๊บอะไรมันก็ดีเราก็มีที่นี่ก็มีคนมาแช่เยอะ เนี่ยเขาก็รู้ว่าโอ้ที่วัดนี้อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนี้เขาก็มาด้วยใจเขาก็มาหมด
ท่านพลถามไหมถามว่าน้อยไหม
ท่านพลไม่รู้จะถามอะไร เชื่อไหม ตอบหมดแล้วเด้ อาจจะถามอะไรถามมาเลย
เดี๋ยวกำลังคิดก่อน
ก็ พ่อน้อยอยากให้โครงการนี้ มันขยายต่อไปหรือว่าอยากให้ เพิ่มวันหรือเพิ่มอะไรไหม
ตามหลักอะอาทิตย์นึงอะมันแช่2 ครั้งถึง3 ครั้งอะมันสมควร ระหว่างถ้ามันได้ต่อเนื่องไปปุ๊บเพราะเวลาเราแช่อาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันยาวเกิน ถ้า วันเว้นวันก็โอเค2 วันวันหนึ่งก็โอเค แต่ถ้าเราอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์หนึ่งมี2 ครั้งเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมมันก็ไม่ต่อเนื่องนะ ที่ผมสัมผัสมา เพราะว่าตอนนั้นผมมาแช่นี่ก็อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งใช่ไหมมันไม่ต่อเนื่องมันหายไป7 วันน่ะ มันคลายเส้นคลายอะไรปุ๊บมันก็กลับคืนมาเหมือนเดิม นี่เราแช่ไป วันเว้นวันเหมือนอย่างกับเราไป ที่ผมเคยไปที่โรงพยาบาลนะเขาไปอบไปอะไรเงี้ย บอกอาทิตย์หนึ่งมาทีหนึ่ง กลับไปปุ๊บพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เริ่มมีอาการขึ้นแล้วแต่ถ้าเราวันเว้นวันอะไรอย่างนี้มันก็ดีต้องต่อเนื่องการทำแช่ยาหรือสมุนไพรพวกนี้ต้องต่อเนื่อง
ต้องให้มันต่อเนื่องเนาะ
ผมก็เคยศึกษามาอยู่ มันก็ดี ดีสำหรับคนที่ว่าอายุเยอะและดีสำหรับคนที่ว่า เกี่ยวกับเท้าเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับเอ็นเกี่ยวกับเส้นเลือดอะไรแบบนี้มันดี
แล้ว โยมพ่อน้อยนี่ ไอ้สูตรที่พระได้ทำนี่ พอไหมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมอยากจะแนะนำเพิ่มไหม
โอ้ มันต้องมี
ต้องมีอีกเนาะ
สักสองอย่าง
ราดหน้าบ่
นะ
ราดหน้า
ใบหนาด
ให้นานเนาะ
แล้วก็เหงือกปลาหมอ รู้จักแห้วหมูไหม
ไม่รู้
พี่รู้จัก
เลย
แห้วหมูก็อยู่ในนี้แหละเนี่ยเยอะแยะไปหมดหลวงพี่ไปขุดทุบแล้วเอามาแช่ มันจะดี
เจริญพร
มันแก้เส้นได้ด้วย แม้กระทั่งใบ กระลิงปิงเนี่ยก็ดี
อืม
มันแก้เส้น
คลายเส้นเหรอคลายเส้นคลายเอ็น
คลายเส้น
เจริญพร
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผม รู้ผมจะแนะนำให้
เจริญพรสาธุสาธุ โอเคเนาะตอน